สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในผู้ที่จะโชคดีถูกหวยกันอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยงวดที่แล้วนะครับยินดีด้วยนะครับนั่นแหละมันก็ออกเลขเดิมนะครับที่เคยออกนะก็63นะครับในสูตรที่ให้ไปสูตรนี้ก็คือเลขออก53บนนะครับ53บนตรงๆนำสูตรนี้ไปใช้ก็ถือว่ายังใช้ได้ต่อเนื่องนะครับเสียดายที่ไม่ได้เป็นตัวกลับนะแต่ถ้านำไปจับชนกันกับในสูตร63นะครับล่างนะ นี่ก็มี3663นะครับก็เนี่ยมันก็มีเลขที่ชนกันนะครับทั้ง2สูตรเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะครับนั่นแหละสูตรนะครับถ้ามันออกเลขเหมือนกันก็นำจับมาใช้ในสูตรเดียวกันเดี๋ยวถ้าเลขออก53นะครับก็เดี๋ยวมาใช้อีกแล้วกันนะสลับในสูตรนี้ผลในงวดที่แล้วนะฮะออกไปในที่เนี่ย7 7 1 9 0 3 6นะออกเหมือนในช่วงนี้เลยเนาะ6336นะครับ อ่ะโอเคนะฮะแล้วก็มาดูล่าสุดนะครับล่าสุดนี่หวยบนนะบนหวยลาว หวยลาวบนล่าสุดออกไปในที่ใน36ซึ่งนะฮะเราก็จะมาใช้ในสูตรเดียวกันสูตรเฉพาะใน36นะครับล่าสุดนะฮะล่าสุดนี่ก็ออกไปนะครับในที่ใน7 1 9 0 3 6นี่นะฮะ ใครถูกบ้างนะครับกับในสูตรนี้นี่ขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะไปก่อนหน้านี้นะครับที่เลขออก36บนนะออกไปในที่ได้8 9 5 1 3 6ถัดมาเป็น4 0 2 8 1 0นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นในออก36บนเหมือนกันนะครับไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 6 3 6นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน9 8 0 0 4 0นะครับนะออก36บนเหมือนกันนะอันนี้เป็น90 36อันนี้เป็น90อันนี้เป็น90อันนี้เป็น96นี่มี9เหมือนกันนะจะออก แต่มี0นะเท่าที่ดู2ช่วงนี้ นะครับไปดูก่อนหน้านี้อีกนะฮะ นี่ช่วงนี้เลยของเหมือนกันเลยนะครับ2 4 9 0 3 6ถัดมาเป็น3 0 0 0 7 2เอ๊งวดนี้จะมี0หรือเปล่านี่อันนี้ออก4ตัวเหมือนกันเลย9036เหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็0 0อันนี้ก็0 0นะ หรือว่าจะเลขเบิ้ลนะไม่เลขเบิ้ลก็0 0หรือเปล่าในงวดนี้แต่เลขเบิ้ลนี่ไม่มาหลายงวดแล้วเนาะนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เลขออก36บนแล้วก็จะเป็นที่ใน5 7 0 5 3 6ถัดมาเป็น5 3 7 1 3 5นะมา36มา35แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้นี่0ไม่มีแล้วนะฮะ0ไม่มีแล้ว ถัดไปนะครับที่เป็น36นะครับอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะเป็นในที่ใน4 4 0 9 6 3 6ถัดมาเป็น0 7 9 9 0 2นี่ก็มี0นะครับแต่ที่แน่ๆเท่าที่เห็นนี่มี0กับ2นะ มี0เนาะ มี0 2มี7 2มี0มี2นะ แต่0เนี่ยไม่มีเฉพาะในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้ามันมา9เนี่ยอันนี้ก็9เนาะอันนี้9มา0มี9มี9ด้วยเนาะ เด่น0หรือเปล่านะครับ แต่ถ้านำจับตรงนี้บวกกันนะครับเนาะก็จะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับเนาะในหลักแสนหลัก นะครับหลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วยนะจับบวกกัน นะครับเนาะในช่วงล่าสุดก็เป็นในที่ใน7บวกกันกับ1เป็น8 8บวกกันนะครับกับ6เป็น14นะ ก็จะลดแต้มนี่แหละก็จะได้แล้วนะครับล่าสุด3กับ4ไปดูช่วงก่อนหน้านี้ครับแสนหมื่นหน่วยนะครับ8บวกกันกับ9เป็น17 7บวกกันกับ6เป็น13ลดแต้มไปเป็น2นี่มา2ตรงนี้เหมือนกันนะครับ9บวก9เป็น18 8บวกกันกับ6เป็น4ลดแต้มไปเป็น3นะ4 3มาในล่าสุดเลยนะก็มา4ช่วงนี้นะครับนอแสนหมื่นหน่วยนะครับ4บวกกันกับ6เป็น0ตรงนี้เป็น2นะลดแต้มไปก็จะเป็น1มา2นะครับแล้วก็ในตรงนี้ช่วงนี้นะฮะแสนหมื่นหน่วยนะครับ5บวกกันกับ7เป็น12 2บวกกันกับ6ได้8ลดแต้มไปเป็น7นี่มา7แล้วก็ในที่ช่วงตรงนี้แสนหมื่นหน่วย นะครับก็4บวกกันกับ0ได้4 4บวกกับ6เป็น0ลดแต้มไปเป็น9อันนี้มาทั้ง0ทั้ง9เลย นั่นแหละนะครับแสดงว่าล่าสุดเนี่ยต้องเด่น3กับ4นะครับ สถิติส่วนมากก็มาในหลัก10นะฮะนี่มา10 4มา10 2มีนี่มาหน่วยนะ7มา10 9กับ0นี่ก็มา10นะเน้น3กับ4ในหลัก10ส่วนตัวนะครับที่จะมาจับเลยก็นำในที่ในงวดที่ออก36นี่แหละนะครับเอาหลักหมื่นกับหลักพันจับบวกกัน นะครับ หมื่นกับพันอันนี้9บวกกันกับ9บวก5เป็น14นะฮะก็จะได้4ก็จะเพิ่มแต้มไป นะครับ5 6 7 8ให้ได้5ตัวเด่นนะครับ1 2 3 4 5นี่จับชุดกันนี่2 8นั่นแหละ ตัวนี้หลัก10นะฮะตรงนี้เหมือนกันนะก็หมื่นกับพันจะบวกกัน9บวก9เป็น18เพิ่มแต้มไป9 0 1 2ผลออก4 0นะนี่4และนี่ก็0แต่ก็มาตรงๆนั่นแหละนะครับก็หมื่นกับพันนะจะบวกกันนะครับ4บวกกับ9เป็น13นะเพิ่มแต้มไปเป็น4 5 6 7 5ตัวเด่น1 2 3 4 5ผลออก7 2นะครับนะ7 2นี่แต่วันนี้มาในตัวกลับนะครับแล้วก็ในตรงนี้นะครับ7บวกกัน0ได้7เพิ่มแต้มไป7 8 9 0 1 1 2 3 4 5นี่5ตัวเด่นจับได้ก็ได้10ชุดนะครับผลออก7 1นี่7 1ตรงๆแล้วก็ในช่วงตรงนี้เนี่ยครับ0บวก9ได้9เนาะ0 1 2 3 1 2 3 4 5 5ตัว ผลออก99มา99แล้วก็02นะตรงๆเนี่ยอันนี้ก็มาตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย ก็0นะฮะ1บวก9ได้0 1 2 3 4 1 2 3 4 5เนี่ย5ตัวเด่น จับคู่นะฮะจับคู่ในนะครับล่าสุดเนี่ยนะก็จะได้ที่ใน3 3 0 3 1 3 2 3 3แล้วก็3 4 4 0 4 1 4 2 4 3เนาะแล้วก็4 4นะครับ ใครทุนน้อยก็ลองจับซื้อไว้ตรงๆนะครับเนาะซึ่ง เท่าที่ดูมันก็มาสลับมาทั้งบนทั้งล่างได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าได้มาล่างแล้วนะครับก็น่าจะมาบนเนาะมาล่างมาบนมาบน ครั้งก่อนไปล่างนะนะครับใครทุนน้อยอาจจะซื้อบนไปตรงๆเลยก็ได้นะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดของในวันที่9นะครับเนาะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะขอให้ถูกเหมือนในงวดครั้งก่อนนะครับที่มานะครับในที่ใน63นะ นี่นะเป็นในตัวกลับนะก็เป็นตัวกลับก็ดีกว่าไม่มานะครับนี่ยิ่งออกเหมือนช่วงในตอนนี้ นะครับก็เดี๋ยว53เนี่ยเดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้หรือว่า36เนี่ยเท่าที่ดูสถิติมันจะมี0หรือเปล่า นะครับเนาะ0จะมาไหมจะออกไหมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ